สวัสดีครับ ผมแชมป์ ศิวลักษณ์ เทศสูงเนินนะครับ อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทย แชมป์ซีเกมชุดปี 2007 นะครับ ปัจจุบันทำงานที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ตำแหน่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Ambassador ครับ
ศิวลักษณ์ เทศสูงเนินถือเป็นหนึ่งในขุนพลที่ลงแข่งขันซีเกมส์ 2007 ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งคือจังหวัดบ้านเกิดของเขา และปีนั้นทีมชาติไทยคว้าแชมป์ได้ในถิ่นของตัวเอง ในรอบชิงชนะเลิศ ศิวลักษณ์ได้ฟาดเสาในฐานะตัวจริงพาทีมชนะเมียนมา 2-0 คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จทำให้เขารู้สึกปลดล็อกและภูมิใจที่ทำให้ทัพช้างศึกคว้าเหรียญทองซีเกมมาได้ติดต่อกัน 4 สมัยโดยหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จที่สุดของเขาคือครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างมาตลอด
สองนัดแรกเนี่ยพี่ไม่ได้ลงพี่ก็เป็นตัวสำรองเนาะเราก็รอโอกาสพอผู้รักษาประตูตัวจริงเขาทำผลงานได้ไม่ดีเราก็มีโอกาสลงไปเล่น ครับแล้วก็ยาวเลย เล่นตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มรอบรองรอบชิงโดยไม่เสียประตูสักลูกนะครับแล้วก็ได้แชมป์ได้เหรียญทอง ที่บ้านเราด้วยครับ
ศิวลักษณ์เล่าว่าซีเกมคือศึกแห่งศักดิ์ศรีเช่นเดียวกับในปี 2007 ที่จังหวัดนครราชสีมาทำให้มีแฟนกีฬาเข้ามาชมกีฬาในจังหวัดเยอะแบบไม่เคยเห็นมาก่อน โดยส่วนตัวมองว่านอกจากจะเป็นตัวแทนของทีมชาติ ยังเป็นตัวแทนของคนโคราชทั้งหมดทำให้ยิ่งมีความกดดัน แถมฟุตบอลถือเป็นกีฬาที่ทุกคนจับจ้องมากที่สุด
มันสำคัญแค่ไหนเหรอ มันก็สำคัญที่ว่าเราจะ คือเขาเรียกเราจะหล่อในละแวกเพื่อนบ้านไหม ซึ่งอาเซียนเนี่ย เราเข้าออกได้ไม่จำกัดนะครับ หมายถึงว่าเราจะไปประเทศไหนเราไม่ต้องมีวีซ่า เราเหมือนเป็นกลุ่มเดียวกันอะแต่คือถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์เนี่ย มันก็ทำให้แบบคนอื่นเขาก็มองเราแบบน่าเกรงขามอะดูดีอะบรรยากาศตอนนั้นที่โคราชเหรอครับ โอ้โห คนไปเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็มันเป็นซีเกมที่จัดที่โคราชด้วย มันก็มีหลายชนิดกีฬาเนาะ ก็คนเยอะอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนครับผม กีฬาฟุตบอลนี่โคตรกดดันนะ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่คนดูมากที่สุดอะครับ แล้วตอนนั้นนะคือมันเล่นในบ้านเราอะในประเทศไทยอะคือ ความกดดันนี่ถาโถมสื่อมากมายคนมากมายรายล้อมเขาอยากได้แชมป์ครับ
ศิวลักษณ์ยังไม่ลืมพูดถึงน้องๆนักเตะทีมชาติไทยที่จะลงสนามในศึกซีเกมส์ 2025 ว่าการเล่นในบ้านย่อมมีความกดดัน แต่เชื่อว่าพลังของแฟนๆ รวมทั้งแรงกระตุ้นที่นักเตะได้เล่นในถิ่นบ้านเกิดของตัวเอง จะช่วยผลักดันทัพช้างศึกลบล้างสิ่งที่รอคอยมายาวนาน 8 ปี คือการคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมครั้งนี้ได้สำเร็จ